สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาซื้อขนมอร่อยๆครับ
โอเคไปกันเลยครับ ขนมอะไรดีอะไรอร่อย นี่นะ
แรกก็ต้องเป็นอันนี้ เผ็ด
โอเคเผ็ดโอเคกินได้ไหมล่ะ
ได้เคยกิน
โอเคไปกันไปกันครับ
นี่
ไปกันต่อ ดูโสไหม
นี่
น้องชอบขนมอะไรซื้อฝากเซอร์ไพรส์น้อง ด้านไหนดีไปอ้อมไปด้านโน้นปะ
เอาไปได้
นี่ขนมนี่ตรงนี้ เขาบอกว่ามีขนมลดราคาด้วยนะครับตรงนี้ คือขนมอะไรอ่ะ รู้จักไหมไม่รู้จักไปต่อไปด้านนี้
เละ อะไร ตัวใหญ่มาก
เหรอ โอเคเอาตรงไปเลยตรงไปตรง ตรงไปตรงมา
อันนี้คือเป็น
เผ็ดไหม
เผ็ดมาก
ว้าวเผ็ดมากจะแสบท้องนะ
อันนี้อร่อยมาก
เหรอ
ผมให้ เอาไม่ได้
มาไหน
หัวขาดเลย
มา ไปไปตอนนี้นี่ซอกนี้ไหม
ชอบนี้อะไร
ซอกนี้เป็นขนมอะไร ขนมหมี <laughs> ขนมป๊อกป๊อกกี้ ขนมปี๊บ ทำไมขนมปี๊บอ่ะ อือ อ่ะดูด้านนี้ต่ออ่ะเดี๋ยวเดินเดินไปเลย
อะไรจากญี่ปุ่น
ใครนะ
อะไรจากญี่ปุ่น
ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาลดราคา
นี่คืออะไร
สินค้าลดราคาไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อมาม่า
ไม่ซื้อมาม่าเกาหลีเหรอ ซื้อซื้อมาม่าเกาหลีไหมไปทำ
มาม่าเกาหลีกินไม่ได้
เผ็ดไหมมาม่าเกาหลี
เผ็ดมากเลย
เหรอ
เสี่ยงกับการเข้าโรงพยาบาลมาก
เหรอ เอาตรงไหนดี อันนี้เป็นอะไรถั่ว ถั่วของกดปามิ
อันนี้แฮมเบอร์เกอร์
ขนมถั่ว เขาบอกอะไรหนึ่งฟรีหนึ่งนะเดียว
หนึ่งฟรีหนึ่ง
เหรอ
คืออะไรหนึ่งฟรี
เอาเอาเลือกอีกอันหนึ่งแล้วเขาบอกว่าหนึ่งฟรีหนึ่ง เธอได้เป็นคนละอันกับตอมไง
ไม่น่าจะ
โอเคป่ะคนละอัน สลับกันกินพอดีเลย
แล้วก็นี้ก็เอาไปใส่น้ำเย็นมันจะอร่อย
นี่ปลาหมึกเผ็ด ปลาตะโล หมดยัง
ยัง
ของอยากกินได้ไงเอาไหม อะไรนะฮานามิ
ไม่
ฮานามิ
อันนี้มันคืออะไร
ไม่รู้กันนะ
ไม่เคยกินไม่เอาดีกว่า
ใช่ครับ นี่ไหมนี่ ป๊อปคอร์น
บ๊อบคอร์น มันมีถั่วอยู่ข้างในไง
เป็นข้าวโพดข้าวโพดทอด นี่
บางคนจะไม่ชอบ
โทโร่โทโร่
แต่อันเนี้ยคนคนน่าจะ ไม่รู้รสอะไร
เหรอ
อันนี้ อร่อยมาก
อ่ะคืออะไรครับ
ขนม
ขนมมันเป็นแผ่นแข็งๆนะเคยกินไหม
โดโทส นี่เลย หมดแล้ว
เหรอ
สี่
โอเคพอพอยัง
แล้วนะ แป๊บนึงนะ รู้สึกว่าลืม ลืมอะไรไป
เริ่มอะไรครับเอาเดินไปเลยครับเดินไปเลยครับ
มานี่ ลืมเท่าแก่น้อย
โอเคเอาถุง
เท่าแก่น้อยอร่อยมากหมดแล้ว
โอเคไปพอยังครับ
เอาเลยครับ
อ่ะไปนะอ่ะโอเคเราไปจ่ายตังค์กันครับอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย